สพี่เบสช่วยแม่ล้างจานหน่อยลูก
ทำไม กำลังกินนมอยู่ไม่ล้างคนเดียวไม่ได้หรอขอไม่ล้างเถอะ
เอาช่วยแม่ล้างจานหน่อยลูกนะ
ไม่ไม่เอาเบื่อจานไม่อยากล้างวันหนึ่งทำถึงสิบวันเลย เหนื่อย
แล้วเราจะเอาจานที่ไหนใส่
โอ้โหจานเยอะขนาดนี้ เข้าไป นี่ใครจะไปเอาไว้จานเยอะมากโอ้ my god แม่ ไม่เอาละไม่อยู่ละ โอเคแม่ใช้มือใส่อาหารละกันเวลาจะกินน้ำก็ ก็ ใช้มือนะแม่
โอเคกับข้าวสุกพอดีเลย พี่เบส เบสครับเบสกับข้าวกับข้าวสุกกับลูกมาเอามือมาใส่ข้าวไปกินเลย
อยากกินอยู่พอดีเลย
หิวแล้วเหรอ
ได้
น่าอร่อยไหม
แม่
อืม
มันร้อนไหมแม่
ร้อนสิลูก
กลัวมือลวก
ไม่ไม่เป็นไรก็เราไม่มีจานเราก็ต้องใส่กับมือโอเคมาเอามือมาเลย อ้าว ใส่เลยนะลูก
ไม่เอาละ
อ้าว
ไม่ร้อนร้อนร้อนรีบล้างมือ นี่ต้องเอาเพิ่ม พอแล้วพอแล้ว มันจะพองแล้วเนี่ย
เป็นไงบ้างลูก
น้องๆเห็นไหม ไม่โอเคแม่ มือจะพอง
ไหนดูมือที่มือพองไหม อุ้ยมือแดงเลยเห็นไหม นี่คือโทษฐานที่เราไม่ยอม ละ
ล้างมือ ไม่ไม่โทษฐานที่เราไม่ยอม ล้างจานล้างจานล้างจาน น้องๆรู้ไหมว่าเราไม่ล้างจานคือ เราใช้มือมันจะพองพองพอง เราใช้มือใส่อาหารไม่ได้มันร้อนมาก โทษฐานของพี่เบสไม่ล้างล้างจานมือแดงเลยขอโทษครับ
สำหรับคลิปหน้า
สำหรับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวคราวหน้าจะมาต่อต่อกันนะครับสวัสดีค่ะไปละ